สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด สาม อี พี สาม ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สอง แอตติกบิลบาวกับแอตมาดริด ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป แอตติกบิลบาวกับแอตมาดริด ศึกโกปาเดเลแข่งขันกันตอนตีสามครึ่ง แอตติกบิลบาวเจ้าบ้านต่อที่เปล่าๆลบห้า ผมยกเอาราคานี้มา แพงที่สุดเป็นราคาที่แพงที่สุดนะครับ แต่ อยากให้เลือกราคาบวกสิบ หรือราคาเสมอที่มีแค่น้ำนะในการลงทุนจริงๆนะ เพราะตัวผมเองก็จะเลือกบวกสิบหรือมีแค่น้ำ จะไม่เลือกปอปลาลบห้าแต่อยากหยิบปอปลาลบห้าเอามาทำเพราะว่า อยากให้เพื่อนๆเห็นแล้วอาจจะรู้สึกว่าอ๋อนี่ราคาแพงสุดเจ้ายังขยับแบบนี้ นะให้เห็นภาพชัดๆหน่อยนะโอเคนะเข้าใจตรงกันนะ เนี่ยมันเป็นเกมเลขสองนะครับแอตติกบิลบาวกับแอตมาดริด เลขแรกเนี่ย แอตติกบิลบาวบุกไปชนะแอตมาดริดได้ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ นั่นหมายความว่าเงื่อนไขพื้นฐานในเกมนี้ แอตติกบิลบาวขอแค่ไม่แพ้ ก็จะผ่านเข้ารอบไปนัดชิง นัดชิงกับ มายอร์กา ส่วนแอตมาดริด จะต้องบุกเอาชนะให้ได้สถานเดียวเพื่อลุ้นต่อในการผ่านเข้ารอบ นี่คือภาพรวมเริ่มต้น เดี๋ยวเราไปไล่ดูอันดับและคะแนนในตารางผลงานการเจอเจอการการลงทุน พูลและแฮนดิแคปและตบท้ายว่าบอลโอเคเลือกอยู่ทางไหน ไปทีละสเต็ปเหมือนเดิม เริ่มต้นที่กระดานก่อน กระดานตารางลีกนะพวกเขาอยู่ไหนกันเนาะแอตติกบิลบาวกับแอตมาดริด สองทีมอยู่ในกลุ่มนำ อยู่ในกลุ่มนำ แอตติกบิลบาวเป็นทีมอันดับที่ห้ามีอยู่สี่สิบเก้าคะแนน แอตมาดริดเป็นทีมอันดับที่สี่มีอยู่ห้าสิบสองคะแนน นะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่มีอันดับและคะแนนใกล้เคียงติดชิดสนิทสนม นะครับก็ถือว่ามีความสูสีคู่คี่ นะครับยิ่งมาเจอในเกมบอลถ้วยแบบนี้ ตัดกันตัดสินกันในเลขหนึ่งเลขสอง บอกเลยว่าสนุกแน่นอนสนุกแน่นอน และเกมนี้เป็นเกมเลขสองแล้วตัดสินแล้วว่าใครจะผ่านเข้ารอบ และทีมที่ผ่านเข้ารอบไปได้เนี่ย ว่ากันตามตรงนะ ว่ากันตามชั้นทีมศักดินาและโอกาสคว้าแชมป์ รายการนี้มีโคตรสูง เพราะนั้นมันเดิมพันสูงมากนะเกมเนี้ย นะบิลบาวกับแอตมาดริด สองทีมหัวตารางมาเจอกันในเกมบอลถ้วยและเลขสองแล้วด้วย นะเงื่อนไขก็อย่างที่บอกนะมันมาจากเลขแรกที่บิลบาวบุกชนะก่อน หนึ่งศูนย์ นะ เอาละไปต่อผลงาน ผลงานของทีมบิลบาวในช่วงห้าเกมหลังสุดดูดีทีเดียว ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง นะพวกเขาเพิ่งแพ้ในเกมลีกล่าสุดในกับเรอัลเบติสนะหลังจากที่ก่อนนั้นไม่แพ้ใครมายาวนานพอสมควร ผลการก็ถือว่ายังโดยรวมยังโอเคแหละ ผลงานแบบนี้การลงทุนก็มีกำไรครับกำไรเป็นสามเกมขาดทุนสองเกมหักลบกบหนี้แล้วก็ยังยืนแดนบวก ยังมีข้าวแกงกินได้ยังมีข้าวมันไก่ข้าวขาหมูใส่กล่องกินได้ ไม่เจ็บเนื้อไม่อะไร นะผลงานนี้และก็มีกำไรสำหรับบิลบาว ในขณะที่แอตมาดริดผลงานห้าเกมหลังสุดเกิดอะไรกันขึ้น ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามไม่โอเคเลยในฐานะเป็นทีมใหญ่อย่างแอตมาดริด ไม่โอเคจริงๆและวันนี้จำเป็นจะต้องบุกเอาชนะคืนให้ได้ด้วยโอ้โหหนักเลยหนัก ขนาดล่าสุดไปเจออัลเมเรียทีมบ๊วยของตารางยังทำได้แค่เสมอ สองสอง อะไรครับเนี่ย นะอันดับสี่ที่เป็นอยู่ก็ใช้ว่าจะครอบครองได้ตลอดนะ บิลบาวก็ไล่จี้อยู่นะ ในตารางลีกก็ประมาณไม่ได้นะสำหรับแอตมาดริด และแน่นอนครับผลงานแย่แบบนี้การลงทุนก็แย่ตามนะแย่ตามตัว กำไรเกมเดียวขาดทุนไปสามเกมครึ่ง หักลบกับหนี้ยืนแดนลบเต็มๆควักเนื้อเต็มๆเรียกว่าเป็นหนี้เป็นสินกันเลยเลยนะสำหรับใครตามแอตมาดริดช่วงหลัง เพราะนั้นในภาพรวมเริ่มต้นเนี่ยผลงานเนี่ยบิลบาวดีกว่า การลงทุนบิลบาวก็ดีกว่าอันดับและคะแนนในตารางก็อยู่ติดๆที่ชิดกัน ส่วนการเจอเจอกันห้าเกมหลังสุด บิลบาวก็แอบเหลื่อมล้ำกว่าเพราะชนะไปได้สามครั้ง แอตมาดริดชนะสองครั้ง และสองครั้งที่เจอกันล่าสุดก็เป็นบิลบาวชนะได้ทั้งคู่ทั้งในเกมลีกและในเกมบอลถ้วย เลกแรกของของของ เอ่อโกปาเดลเรย์รอบนี้ด้วย เพราะนั้นมันก็เลยบอกได้ว่าว่าบิลบาวมีความเหลื่อมล้ำกว่า นะในเกมนี้ โยกไปดูพูลโยกไปดูแฮนดิแคป ผมปรากฏว่าในส่วนของพูลแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย วันนี้เจ้าทั้งห้ารายปรับราคาพูลเป็นลักษณะเสียงข้างมาก สี่ต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านแอตติกบิลบาว สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเสมอ สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องแอตมาดริด พูลยังคงเชื่อใจแอตติกบิลบาวมากกว่าแอตมาดริด ยังเชื่อว่าจะชนะได้ในเกมนี้ทั้งที่แค่เสมอก็เพียงพอ แต่ไอ้บอลที่จะต้องบุกเอาชนะกลับปรับราคาเพิ่มขึ้นอย่างแอตมาดริด เจ้าไม่กลัวเหลี่ยมเสมอด้วยซ้ำไป นะมองว่าเจ้าบ้านชนะเลยแหละไม่กลัวเสมอไม่กลัวเหลี่ยมทีมเยือนแอตมาดริด ตัวแฮนดิแคปผมบอกแล้วครับว่าผมยกเอา ราคาแพงสุดณตอนนี้มาเลยปอปาลบห้า ซึ่งจริงๆแล้วการลงทุนผมย้ำนะอยากให้เลือกที่เสมอหรือบวกสิบของแอตติกบิลบาว จะ safe กว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าอย่างแรกเนี่ย บิลบาวมันอยู่ในเงื่อนไขของแค่ไม่แพ้ เพราะนั้นถ้ามันจะอยู่ในเงื่อนไขนี้จริงๆขึ้นมา ราคาปอปลาท่านจะเจ็บครึ่งหนึ่งนะจะเสียครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าราคามีแค่น้ำเสมอหรือวงสิบท่านจะเสมอตัวเท่านั้น เพียงแต่มันได้กำไรน้อย แต่ถ้าปอปลาเนี่ยมันได้กำไรเยอะ แต่ถ้าท่านเลือกเลนปอปลาแบบนักเลงเลย อ่า ฉันยอมเสียครึ่งเพื่อจะแลกกินเต็มคำไม่โดนน้ำวัดกันไปเลย อันนี้ก็แล้วแต่ใครสะดวกแบบไหนก็จัดไปแบบนั้น แต่ที่ผมยกมาปอปลาเพื่อจะบอกว่าไอ้ราคาปอปลาลบห้าเนี่ย เจ้าเสียงข้างมากสี่ต่อหนึ่งก็ยังยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อบิลบาวอยู่ดีนะ เพียงแต่ไอ้บอลรองเนี่ยมันก็แอบมีมาเหมือนกัน แต่เป็นสามต่อสองนะเป็นสามต่อสอง เพราะนั้นด้วยภูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ เจ้ายังคงเชื่อใจบิลบาวอย่างชัดเจน บวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นผลงานการลงทุนการเจอเจอกัน บิลบาวดูดีกว่าหมด บิลบาวดูดีกว่าทั้งหมด เพราะฉะนั้น บอลโอเค จึงเลือกหยิบจับ Active บิลบาว เป็นที่เด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวนะเป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สองใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้นะ อยู่ใต้ Active บิลบาวนะ เป็นไปได้อยากให้เลือกราคาเสมอกับบวกสิบนะ อย่าเลือกราคาปอปลาลบห้านะ แต่ถ้าเลือกปอปลาลบห้าอย่างที่บอกครับ ถ้าใจนักเลงยอมเสียครึ่งเพื่อหวังกินเต็มไม่โดนน้ำก็จัดไป ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง กับ อี พี สาม ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ